มาก็เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม RAMMap โปรแกรม RAMMap ก็คือโปรแกรมที่สามารถช่วยเรา เคลียร์แรมออกได้นะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือกดเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์หาคำว่า RAMMap ก็จะเจอพวกลิงก์อะไรต่างๆ โอเค ผมก็จะเข้าลิงก์ที่ 3 นะฮะ RAMMap สำหรับ Windows Download โอเค ไป ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เรากดไปที่เวอร์ชันล่าสุดตรงนี้นะฮะ โอเค กดไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะมาหน้านี้ ให้เรากด Download ต่อ โอเค ตรงนี้เขาถามว่าจะลงโปรแกรมนี้ไว้ที่ไหน ผมก็ได้ดีแน่นอน แล้วก็หาคำว่า RAMMap RAMMap อยู่ไหน อยู่นี่ กด save เผื่อใครที่เขาไม่ถามนะฮะว่าจะ Download แอปอะไรไว้ตรงไหน ให้เปิดหน้าต่าง Google มาหนึ่งหน้า แล้วกด 3 จุดตรงนี้ โอเค กดไปที่ Setting ให้กดไปที่ Download โอเค ถ้าใครไม่มี Download มันน่าจะมีลูกศรชี้ลงอยู่มั้ง แล้วมันจะมีคำว่าถามทุกครั้งที่ Download หรือเปล่า นี่ให้เราติ๊กถูกไป แค่นี้ก็มันจะถามเราได้ว่าจะลงไฟล์นั้นไว้ที่ไหน เอาละเข้าขั้นตอนการติดตั้งกัน โอเค ขอหาไฟล์แป๊บหนึ่ง ไหนนะเจอแล้ว ขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม RAMMap มี 2 ขั้นตอน ก็คือขั้นตอนแรกดับเบิลคลิกเข้าไป ใช้งานได้เลย กดตัวนี้ rammap.exe กดเข้าไป กด yes ก็รอสักพัก โอเค หน้าตา RAMMap ก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ยังโหลดไม่เสร็จโหลดเสร็จก็จะเป็นแบบอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ให้เรากดตัวนี้ฮะ ตัวที่ 2 ต่อจากไฟล์ โอเค กดอันแรก แต่ตอนนี้มาดูวิธีการใช้งานโปรแกรม RAMMap อันที่ 2 กัน ให้กดคลิกขวา แล้วก็ Show More Option แล้วก็กด Extract Here ก็คือแตกไฟล์ลงที่นี่ โอเค พอได้โปรแกรมแบบนี้มา มันจะมีให้เลือกเยอะแยะเลย ให้เรากด RAMMap อันแรกนะฮะ rammap.exe โอเค ก็รอสักพัก โอเคได้แล้ว เสียงผมก็อาจจะแปลกๆฟังไม่รู้เรื่องหน่อย ก็ ไม่ค่อยสบาย โอเค เราไปเช็ค Task Manager กัน วิธีเช็ค Task Manager ของ Windows 11 ก็คือ ไปคลิกขวาที่ปุ่ม Start แล้วก็กด Task Manager จะเห็นได้ว่าแรมผมโดนกินไป 45 แล้วก็มา เคลียร์แรมกันเลย วิธีการเคลียร์แรมก็คือกดตรงนี้ แล้วก็กดอันแรก มันก็จะลดแบบบุ๊บบับบุ๊บบับ ก็รอไปสักพัก กดได้ย้ำๆเลยนะฮะตรงนี้ ไม่มีผลเสียต่อคอมพิวเตอร์ของเรา เหลือ 31 ละ เหลือ 29 ละ 27 ละ 26 ประมาณนี้แหละ ประมาณ 27 เพราะว่าเปิดโปรแกรมมาเยอะอยู่ 21 พูดผิด โปรแกรม RAMMap เป็นโปรแกรมที่ช่วยเรา เคลียร์ในเรื่องของแรมที่โดนกินไป อย่างเช่นคอมช้า คอมอืด ส่วนหนึ่งก็มาจากแรมเต็มนะฮะ คือถ้าแรมแบบโดนกินมากๆ แรม 8 ก็ไม่พอ คือมันน่าจะโดนกินไปประมาณ 6 กิก ก็สำหรับ RAMMap ก็จะไปเคลียร์พวกขยะ หรือไฟล์ที่แบบเราไม่ได้ใช้งานออกไป เหมือนไปเอ็นท้าออก ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย